ก็รู้สึกว่าค่อนข้างประทับใจนะคะมาก็เหมือน ได้เจอเพื่อนใหม่ๆนะคะแล้วก็อย่างคอร์สแรกที่เรียนวันแรกที่เรียนเนี่ยก็เรียน Speed Coding นะคะทำให้เหมือนเราอะได้รู้ตัวตนของเรามากขึ้นจากปกติเหมือนเราแบบอาจจะยังไม่รู้ว่าเราเป็นคนประเภทไหนแต่พอเราฟังปุ๊บเฮ้ยวิเคราะห์ใช่ๆๆติ๊กถูกทุกข้อแล้วก็ทำให้รู้ได้ว่าแบบคนในครอบครัวเราหรือว่าคนใกล้ตัวเราเนี่ยเป็นแบบไหนรวมไปถึงสิ่งที่ชี้ว่าดีมากๆเลยคือเรื่องของพนักงานบริษัท หรือว่าคู่ค้าต่างๆที่ทำให้เรารู้ว่าเขาคือคน type ไหนแล้วทำยังไงเนี่ยถึงจะถูกใจเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าหลังจากเนี้ยน่าจะมีความสัมพันธ์กระชับมากขึ้นกับคนใกล้ตัวค่ะเพราะว่าได้เรียนคอร์สนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าในเรื่องของ business นะคะชีก็อย่างที่บอกเลยว่าสามารถแบบเหมือนคุยกับลูกค้าหรือว่าคู่ค้าได้ดีมากขึ้นเพราะว่าอย่างถ้าใน part ของแบรนด์อาชิตาเนี่ยชีก็จะมีคู่ค้ามากมายเลยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นของตัวเองเนี่ยก็อาจจะปิดจบกับงานลูกค้าได้ง่ายขึ้นเพราะว่ารู้ว่าเขาคือ type คนแบบไหนแล้วเราแบบต้องทำแบบไหนเขาถึงจะชื่นชอบค่ะ
วันนี้ได้ความรู้เยอะมากเลยครับ แล้วก็วันนี้เป็นประสบการณ์ใหม่ของ AJ เพราะว่ามันเป็นคอร์สแรกที่ AJ ได้เข้าเรียนในชีวิต ต้องขอบคุณ Prestige มาก ๆ ที่ชวน AJ มาให้มาเรียนที่นี่ เพราะว่าเจได้ความรู้มากมายมาก ๆ และสามารถเอาไปadapt ในธุรกิจข้างหน้าได้
บรรยากาศในวันนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าเป็นจัดงานได้relax มากๆเลยค่ะ เพราะว่าทำให้ทุกคนเนี่ยพูดคุยกันได้ง่ายขึ้น เข้าถึงกันได้ง่ายขึ้นค่ะ เพื่อนๆที่มานะคะ ก็รู้สึกว่าสามารถต่อยอดธุรกิจได้ในอนาคต เพราะว่าเป็นเพื่อนที่อยู่ในวงการเดียวกัน หรือว่าแตกต่างวงการออกไปค่ะ ก็มีทั้งสองแบบเลยค่ะ ก็เป็น relationship ที่ดีมากๆค่ะ เพราะว่าโปรไฟล์ทุกคนเนี่ยเหมือน Prestige คัดสรรมาแล้วค่ะ
เพื่อนๆก็ gentle กันทุกคนนะครับแบบพยายามเข้าหากันทุกคนก็เป็นสังคมที่ผมอยากอยู่นะครับในตอนนี้ เพราะผม enjoy มากทุกกิจกรรมแล้วเพื่อนๆก็น่ารักทุกคน ทีมงานผมว่าเขา take care ดีทุกคนครับ แล้วก็บรรยากาศอย่างที่รู้ๆกันอยู่ก็โรงแรมนี้ 5 ดาวนะครับ เป็น Peninsula อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็ผมให้เต็ม 10 ครับ
Welcome to Prestige High Flyers Club.